สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดี สมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ run bot นะครับ วิธีการเรียกไฟล์บอทวิธีการใช้งานบอทนะครับ ซึ่งตอนนี้ binary dot com นะครับเขาได้ อัปเดตใหม่นะครับก็ ทั้งเทมเพลตทั้ง หน้าต่างต่างๆก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับดังนั้นคลิปเก่าๆนะครับ หลายๆตัวนะครับถ้าไปดูย้อนหลังอาจจะทำให้สับสนได้นะครับแต่ว่าการ ใช้งานการสมัครสมาชิกการตั้งค่าอะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเทมเพลตเขาเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ ตอนนี้นะครับมีผู้ติดตามอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้ไปถึง หนึ่งพัน ซับกันนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเลยครับผม มาที่ช่อง YouTube นะครับ มาที่หน้าแรกนะครับมันจะเขียนว่าลิงก์สมัครสมาชิกอยู่ครับผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย ซึ่งเราจะพิมพ์ binary dot com หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้ามาคลิกลิงก์มันก็จะง่ายกว่านะครับผมอ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ในหน้านี้ มันจะเป็นหน้าหลักนะครับเป็นหน้า หน้าแรกเลยนะครับในการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบหรือว่าใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับก็ กดเปิดบัญชีนะครับ create free demo account นะครับก็คือเปิดบัญชีได้เลยนะครับผมใครมีบัญชีแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาดู ตรงนี้ครับ นะ สัญญาณเน็ตช้าจริงๆเลยนะ มาดูคำว่าเทรดแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้นะฮะ ไปที่ binary bot นะครับกดเข้าไปเลยครับผม พอกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าการรันบอทนะครับถ้ามีอะไรเด้งขึ้นมาตรงนี้อ่า ก็ให้เรา กด yes หรือว่ากด no ไปก็ได้นะครับแค่เขาเป็นหน้าต่างแจ้งเตือนเฉยๆนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเรียกไฟล์บอท มาใช้งานหรืออใช้งานบอททุกครั้งนะครับ อันนี้สำคัญให้ดูบัญชีครับ ว่าเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองนะครับ ถ้าบัญชีจริงจะขึ้นต้นด้วย ซี อาร์ แล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ ถ้าบัญชีทดลองจะขึ้นต้นด้วย วี อาร์ ที ซี แล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ ทุกครั้งต้องเปลี่ยนบัญชีก่อนนะครับ ก่อนที่จะรันนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับว่าแถบด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แถบด้านบนนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตในกรณีที่สมมุติ มือเราไปโดนไฟล์บอทแล้วมันแตกแยกออกแบบนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ลากไฟล์กลับมาที่เดิมนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ให้โหลดไฟล์บอทใหม่ลงมาเลยนะครับ ห้ามลากกลับเองนะครับ ไม่งั้นเผื่อมัน ลากผิดบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้บอทรวนได้นะครับผม ไอตัวรีเซ็ตเนี่ยก็คือเป็นตัวกลับ ไป หน้าเริ่มต้นนะครับ อลองกดดูนะครับ แล้วกด yes นะครับเนี่ยครับผม เนี่ยจะกลับไปหน้าเริ่มต้นเลยครับ ก็คือเป็นหน้าว่างเปล่านะครับ อันนี้คือหน้าเปล่าเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ต่อไปนะครับโหลด new นะครับผม ก็คือการโหลดไฟล์บอทมานะครับ บอทนะครับ สมาชิกก็สามารถเข้าไปโหลดได้ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็จะมีลิงก์เข้าไปโหลดไฟล์บอทนะครับ ไฟล์บอทก็จะอยู่ในนั้นแหละนะครับ เราจะรันบนมือถือก็โหลดเก็บไว้บนมือถือ รันบนแท็บเล็ตก็เก็บไว้ในแท็บเล็ต รันในคอมก็โหลดเก็บไว้ในคอมนะครับ เราจะรัน ที่เครื่องไหนเราก็โหลดเก็บไว้เครื่องนั้นนะครับ พอเราโหลดเก็บไปแล้วนะครับ ก็ คลิกโหลดไฟล์บอทขึ้นมานะครับ อ่าเนี่ยครับผมเนี่ยสมมุติผมโหลดนี้มานะครับ ก็กดคลิกไปนะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วก็รอนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อ่ารอเนี่ยครับผม ไฟล์ก็จะเด้งมา แล้วรอให้สีเขียวๆนี้เด้งหายไปก่อน อ่าโอเค พอเด้งหายไปแล้วเราก็เริ่มเซตค่าได้แล้วนะครับ อืม เราก็เริ่มเซตค่าได้แล้วนะฮะ บอทตัวนี้มันไม่มีอะไรให้เซตนะครับ ไม่มีอะไรให้เซต เป็น เป็นค่าล็อกนะครับ เป็นบอทค่าล็อกก็คือล็อกไว้ไม่ให้เซตอะไรนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับคำว่าเซฟนะครับ เซฟก็คือในกรณีที่สมมุติเราเซตบอทนะครับ เนี่ยสมมุติ อ่า สมมุติผมจะเปลี่ยนค่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วทีนี้บอทตัวเนี้ยเราใช้ประจำนะครับ เราชอบบอทตัวเนี้ยเราใช้บ่อยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ค่าเนี้ยตลอด เราขี้เกียจมาเซตใหม่เวลาเราเรียกไฟล์บอทมาใช้ พอเราเซตไว้แล้วนะครับ ให้เราเซฟครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็กดเซฟลงเครื่องไว้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าการที่จะ เซตค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมตลอดแล้วเราจะเซฟไว้ใช้เนี่ย ผมแนะนำ อย่าเพิ่งเซฟไว้ดีกว่านะครับ ให้โหลดไฟล์ Original มานะครับ เพราะผมเชื่อว่าในการรันแต่ละครั้งเนี่ย ทุกท่านคงจะตั้งกำไรนะครับ ตั้ง ที พี หรือตั้งอะไรเนี่ย ไม่ใช่ค่าเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ค่าเดิมแน่นอน เพราะว่าเรื่องด้วย ระยะเวลาหรือว่าอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเหตุด่วนอะไรอย่างเงี้ย เราจะเซตค่าไม่เหมือนเดิมแน่นอน ดังนั้นก็ใช้ไฟล์ Original ครับ แล้วก็มาเซตค่าแล้วก็รันนะครับ ไม่ไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ ไม่ต้องเซฟก็ได้ หรืออยากจะเซฟก็เซฟได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ Google Drive นะครับ ก็คือโหลดไฟล์จาก Google Drive มานะครับ ถ้าเราเอาไฟล์ไปเก็บใน Google Drive นะครับ ก็โหลดมานะครับ ส่วน อันนี้นะครับเนี่ย ก็คือย้อนกลับเดินหน้าย้อนกลับไม่มีไม่มีอะไรครับ อันนี้ อันนี้ก็แว่นขยายครับ ซูมเข้านะครับ ซูมออกนะครับ ซูมเข้าซูมออก ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นการจัดหน้าตารางบอทนะครับ ในกรณีที่เนี่ยเราโหลดไฟล์บอทมานะครับ แล้วไฟล์มันหายนะครับ ที่จริงมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่ว่ามันหลบมุมอยู่ มันมองไม่เห็นนะครับ ให้เรากดตัวนี้ครับหนึ่งครั้งปุ๊บอ่ามันจะเด้งมาเรียงแถวเลย บล็อกทุกบล็อกที่มีในบอทตัวนี้มันจะเด้งมาเรียงกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการจัดหน้าต่างนะครับ จัดระเบียบนะครับ บางทีเราหาไม่เจออย่างเงี้ยเรากดคลิกเดียวนะครับ มันจะเด้งมารวมกันทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับโชว์นะครับ อันนี้ก็คือโชว์หน้าต่างเตรียมรันบอทนะครับ โชว์หน้าต่างเตรียมรันบอท ก็คือเรากดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ บอทจะยังไม่ทำงานนะครับ นอกจากเราจะกดรันตรงนี้นะครับ ผม อืม อืม กดรันนะครับ เนี่ยบอทถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ทีนี้ ปล่อยเขาทำงานไปทีนี้นะครับ ต่อไปอันนี้ run the bot นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ ปกติอันเนี้ยคลิกขึ้นมาปุ๊บ เรากด run ใช่ไหมครับ เรากด run มันถึงจะ run แต่ถ้านะครับเรามากด run เลยนะครับ บอทจะทำงานเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ค่าไปก่อน <laughs> บังคับให้ใส่ค่า โอเค จุดกดหยุดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ไอคอนตัว i คืออะไรนะครับ ไอคอนตัว i นะครับ ก็คือแจ้งเตือนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทั้ง alert error นะครับ สัญญาณ การเข้าออกออเดอร์ช่วงเวลานะครับ ปัญหาที่เจอทุกอย่างมันจะแจ้งเตือนในนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเจออะไรก็เข้ามาตรงไอคอนตัว i นะครับ แล้วก็มาดูได้นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ บอทมีปัญหามันทำไมมันไม่ทำงานนะครับบล็อกหายหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ เราก็มาเช็คดูตรงนี้ได้นะครับ แต่ที่จริงตรงนี้ไม่ต้องดูหรอกครับ คือบอทมันเป็นอของผมมันจะเป็นบอทไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเช็คนะครับ ที่ผมบอกให้มาดูในกรณีที่เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเราลากออกมาเงี้ยนะครับ แล้วเราไม่รู้นะครับว่ามือเราไปลากบล็อกตัวไหน ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ออกมานะครับ แล้วเรามากด run แล้วบอทไม่ทำงานนะครับ แล้วเราไม่รู้นะครับว่าบอททำไมไม่ทำงานนะครับ เราก็มากดดูตรงไอคอนตัว i นี้ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้ากด run แล้วบอทไม่ทำงานหรือมีปัญหาโหลดไฟล์มาใหม่เลยครับ ง่ายสุดแล้วก็ชัวร์สุดดีสุดนะครับ โหลดไฟล์มาใหม่เลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นกราฟนะครับ กราฟก็เปิดคู่กันกับ ตอน run บอทนะครับ เอาไว้ดูนะครับลักษณะการเข้าออเดอร์นะครับ ว่ามันเข้าออเดอร์แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่ากราฟชุดเล็กนะครับ กราฟชุดเล็ก ส่วนอันนี้นะครับข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นกราฟชุดใหญ่นะครับ จะเป็นกราฟ Trading View นะครับ กราฟชุดใหญ่ก็จะตีพวก เส้น trend line เส้น Fibo แนวรับแนวต้าน indicator สัญลักษณ์อะไรพวกนี้มันจะใส่ได้หมดเลยนะครับ มันจะต่างจาก ตัวกราฟชุดเล็กนะครับ ก็คือฟังก์ชันมันจะเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ ทีนี้นะครับ เราก็ ทราบแล้วนะครับว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นพวกตรรกะนะครับ ข้อมูล logic ฟังก์ชันนะครับ indicator time frame นะครับบล็อกต่างๆนะครับ เพื่อจะเอามาเขียนเป็นไฟล์บอทนะครับ ตัวด้านข้างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร ใครอยากทราบนะครับ ผมก็มี คอร์สสอนอยู่นะครับ คอร์สสอนเป็นการสอนเขียนบอทแบบแปลงไฟล์นะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ผมมีบอทแล้วก็บล็อกเนี่ยนะครับ ให้ไปเป็นต้นฉบับนำไปใช้งาน เกือบ หนึ่งร้อย ตัวนะครับผม ต่อไปนะครับ วิธีการรันบอทนะครับ ก็เหมือนที่ผมทำให้ดูตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ไฟล์บอทเราโหลดเก็บไว้ในเครื่องแล้วนะครับ มาโหลด now ตรงนี้ครับ กดโหลดนะครับผม กดโหลดเสร็จนะครับ เลือกบอทนะครับ สมมุติเรามีเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บอทเลย แล้วก็เลือกบอทนะครับ จะเอาตัวไหนลงมาเล่นนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กด Open นะครับ แล้วก็รอนะครับ จะสังเกตว่าจะมี ตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ รอให้หายไปก่อน พอหายไปปุ๊บนะครับ เราก็เริ่มเซตค่าบอทได้เลยนะครับผม พอเซตค่าบอทเสร็จปุ๊บก็กด run ได้เลยนะครับ บอทตัวนี้มันจะเป็นการเซตค่า แบบก่อน run นะครับ จะไม่ได้เซตค่าในช่องพวกนี้นะครับ ดังนั้นกด run ปุ๊บนะครับ บอทตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาถามนะครับ ก็คือราคาไม้นะครับ ราคาไม้ แล้วก็คูณ martingale นะครับ จุดตัดขาดทุนนะครับกำไรที่ต้องการนะครับ พอเซตค่าครบเสร็จปุ๊บกดโอเคปุ๊บบอทก็จะเริ่มประมวลผลแล้วเริ่มทำงานนะครับผมแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะหยุด run บอทนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้ถึง ที พี เนี่ยกดตรงนี้ได้เลยปุ๊บนะครับบอทก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับผม ทีนี้ต่อไปนะครับเรามาดูหน้านี้นะครับ มันมีแจ้งอะไรบ้างนะครับ run bot นะครับ stop นะครับ play นะครับ ก็คือ run กับ stop นะครับ ก็คือปุ่มนี้แหละ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น ตัวแจ้งนะครับว่า บอทเข้าออเดอร์หรือยังนะครับ แล้วก็ปิดออเดอร์ ไอ ดี อะไรนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปช่องแรกนะครับ ก็จะแจ้งนะครับวันเดือนปีนะครับ เวลาของออเดอร์นั้นๆนะครับ หมายเลขออเดอร์นะครับ รูปแบบการเทรดไม่ว่าจะเป็น Digit Over Digit Even Odd Match Differ Call Put อะไรพวกนี้นะครับบอทมันเข้าออเดอร์ฟังก์ชันแบบไหนมันก็จะแจ้งเตือนตรงนี้นะครับอ่าก็ตรงนี้นะครับก็เข้าราคาไหนนะครับ เข้าราคาไหน อันนี้ปิดราคาไหนนะครับ มันก็จะแจ้งบอกนะครับ ราคาไม้นะครับ อันนี้ก็คือกำไรขาดทุนนะครับ ก็จะแจ้งบอกนะครับ ส่วน status นี่ก็แจ้งเตือนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน Account นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนรันบอททุกครั้งนะครับ ให้ดูก่อนว่าเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองนะครับ ถ้าบัญชีจริงจะขึ้นต้นด้วย ซี อาร์ นะครับ บัญชีทดลองจะขึ้นต้นด้วย วี อาร์ ที ซี นะครับผม ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ balance นะครับกำไรขาดทุนทั้งหมด แพ้กี่ไม้ชนะกี่ไม้อะไรประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ในกรณีที่นะครับเราอยากจะลบพวก ข้อมูลประวัติการรันออกให้หมดเนี่ยทำยังไงนะครับนี่ครับผมรูปเครื่องหมายถังขยะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กด yes นะครับ อ่าก็จะหายไปหมดแล้วนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในการรันบอทไม่มีอะไรยุ่งยากครับง่ายๆนะครับ ส่วนการเซตบอทอะไรพวกนี้นะครับใน ในไลน์กลุ่มนะผมก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ใครที่ ไม่ทราบหรือไม่เข้าใจตรงไหน ทักส่วนตัวได้ตลอดนะครับ ทักส่วนตัวได้ตลอด ผมก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆให้นะครับ ส่งส่วนตัวให้นะครับ เพราะมันจะง่ายกว่าการพิมพ์คุยนะครับ ผมก็ จะทำเป็นคลิปสั้นส่งให้นะครับ ง่ายกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็เตรียมไป หนึ่งพัน ซับนะครับ ก็อยากได้ หนึ่งพัน ซับนะครับ เพราะว่า ช่องเดิมผมตั้งแต่โอ้ยนานมากแล้ว หลายปีแล้วนะครับที่ช่องผมโดนปิดนะครับ ตอนนี้ ตอนนั้นมีสมาชิกอยู่ สองพัน กว่า sub นะครับผม ซึ่งเป็น sub ที่ อยู่ด้วยกันมานานนะครับ แต่ว่าช่องผมโดนปิดไปแล้วก็มาทำช่องใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ทีนี้นะครับเราก็มาหัวข้อที่ว่า BinaryBot คืออะไรนะครับผม ซึ่ง BinaryBot นะครับ ปกติมันคือ Binary แหละนะครับ เป็นการเทรด Binary นะครับ แต่ทีนี้ทาง binary dot com เนี่ยนะครับ เขาได้สร้างแพลตฟอร์ม BinaryBot ขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถเขียนบอทนะครับ เพื่อทำการออกออเดอร์นะครับ โดย ใช้บอทในการเข้าออกออเดอร์นะครับ มันจะคล้ายๆกับ พวก อี เอ นะครับ คล้ายๆกับพวก อี เอ นะครับ แต่ว่าจะ ไม่สามารถเขียนข้อมูลได้เยอะเหมือน อี เอ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากจะเข้าออเดอร์ซื้อเนี่ยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ สัก สิบ ไม้เนี่ย ถ้าเราจะมานั่งกดเองนะครับ สัก สิบ ไม้เนี่ยมัน มันก็ เหนื่อยนะครับ ขี้เกียจจะกดนะครับ โดยที่เรารู้อยู่แล้วทุกๆห้าวิเนี่ยอ่ะสมมุติทุกๆห้าวิเราอยากจะให้มันเข้าออเดอร์ buy เนี่ย ทีละหนึ่งไม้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 ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยมัน มันเสียเวลานะครับ แล้วมันก็เหนื่อยนะครับ มันเลยมีแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาก็คือ BinaryBot นะครับ เราก็สามารถเขียนตรรกะนี้เข้าไปได้ว่า ให้คุณเนี่ยนะครับเข้าออเดอร์ buy นะทุกๆห้าวิเป็นจำนวน สิบ ไม้นะครับอ่า มันก็ สามารถใส่ ที พี นะครับกำไรที่ต้องการ เอส แอล stop loss นะครับ แล้วก็คูณ martingale อยากให้คูณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรรกะนะครับ เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์คืออะไรนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับ ตรงตัวเลยนะครับ BinaryBot นะครับ คือการนำ บอทเนี่ย มาเทรด Binary แทนตัวเราเองนะครับ ก็คือมันตรงตัวอยู่แล้วนะครับ BinaryBot นะครับ ซึ่งนะครับถ้าเรา เทรดเองนะครับ โดยที่เรามีระบบของเราอยู่แล้วนะครับ สมมุติเรามีระบบของเราอยู่แล้ว เรา เราไม่อยากจะมานั่งเทรดเองนะครับ เราอยากจะแบบ เอออยากอยากให้มันมีอะไรสักอย่างนะครับ ที่มาเทรดแทนเราโดยใช้ระบบของเราเนี่ยนะครับ ดังนั้นตัว BinaryBot เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าอะไรเรามีตรรกะของเราอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่าง อาร์ เอส ไอ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ อยากให้มันเข้าออเดอร์ตาม อาร์ เอส ไอ เลยนะครับ ผมตั้ง ที พี ไว้กำไร ห้า ดอลเนี่ยต่อวันอย่างเงี้ยนะครับ พอได้กำไรครบ ห้า ดอลต่อวันแล้วนะครับ บอทมันก็จะหยุดทำงาน อย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งข้อดีมันก็คือมันสะดวกสบายเรานะครับ มันสะดวกสบายเรานะครับ ส่วนอ่า ไอ้ข้ออีกข้อหนึ่งนะครับที่ ที่มันยังแบบ อ่าเราเราต้องเข้ามาดูก็คือบอทนะครับ มันไม่สามารถคิดเองได้นะครับ มันไม่สามารถคิดเองได้ มันจะเข้าออเดอร์หรือทำตามคำสั่งเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถคิดได้นะครับ มันไม่สามารถคิดเองได้นะครับ ถ้าคำสั่งมันมาเท่านี้นะครับ เนี่ยคำสั่งเนี่ยบอกว่าให้คุณนับหนึ่งถึงห้านะครับ พอถึงหกเนี่ยให้คุณ หยุดนะ เพราะว่าหกเนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้า เราเทรดเองเนี่ย พอเราเห็นว่าหกไปต่อได้เราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่บอทเนี่ยมันไม่รู้นะครับว่าไปต่อได้หรือไม่ได้ เพราะว่ามันทำตามคำสั่งนะครับ พอมันนับหนึ่งมาถึงห้ามันก็หยุดแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ อธิบายคร่าวๆพอแบบให้เข้าใจกันนะครับผม แต่ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผม
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.